สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์โกดัง3นะ เป็นโซนเก็บรถเข้าใหม่นะของบริษัทเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะพามานำเสนออีกหนึ่งคันนะเป็น Honda Civic นะ FB นะ 1.8S นะคะปี 2013 จดใช้งานในปี 2014 คันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ประมาณ 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะราคาขายนะคะ 399,000 บาทนะได้รถสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะทะเบียนสวยทะเบียนสวยด้วยนะคะคันนี้นะ 399,000 บาทนะลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 นะ 8,000 เท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าขยายไปที่ 7 ปีนะลูกค้าก็อาจจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะนี่ให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะสีสวยๆแบบนี้นะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะเป็นแถบโครเมียมขนาดใหญ่นะตกแต่งด้วยโลโก้นะของ Honda นะที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะตัวไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะมีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะสำหรับในส่วนของด้านล่างนะก็มีการติดตั้งตัวของสเกิร์ตมาให้ นะคะ ตัวฝากระโปรงนะสีเรียบนะคะ มีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าตัวเส้นสันเหลี่ยมต่างๆเนี่ยเดิมๆนะตัวฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมๆนะคะ ถัดมานะคะที่ด้านข้างนะจะเป็นตัวของล้อแม็กอลลอย อันนี้เป็นแม็กอลลอยแท้โรงงานนะคะ เป็นแม็กของ Honda นะตัวของริ้วรอยขอบแม็กเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างน้อยนะ มีบ้างเล็กน้อยจากการใช้งานนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นรอยแผลใหญ่ๆนะ ตัวยางนะคะเป็นมิชลินนะ 195/65 R15 ยางเป็นยางปี 2019 นะคันนี้ ภายในซุ้มล้อนะเดิมๆนะ ตัวรอยสีมาร์กโรงงานยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ภายในก็อาจจะยังมีคราบโคลนสกปรกบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับในส่วนของด้านตัวข้างรถนะ ตัวเส้นสันมุมของรถเนี่ยนะคะ เป็นเส้นแนวตรงนะคะไม่มีบิดเบี้ยว แล้วก็ไม่มีรอยลักยิ้มด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ด้านข้าง ของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคันนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ ตัวมือจับก็เช่นเดียวกันนะสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆนะคะ น่าใช้งานนะ ราคานะไม่ถึง 400,000 นะคะสำหรับ Honda Civic เครื่อง 1.8 นะ ด้านบนหลังคานะคะก็สีเดิมๆโรงงานนะคะสีไม่มีรอยด่างนะคะ ไม่มีผุด้วยนะสีเดิมโรงงาน สำหรับนะในส่วนของด้านท้ายนะคันนี้นะ Honda Civic FB นะ ตัวไฟนะจะเป็นไฟทรงตัว C แบบนี้ นะเป็นไฟ multi-reflector นะเครื่องยนต์เป็น 1.8 iVTEC นะคะโลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะคะโลโก้ของ Honda นะที่เป็นตัวของ โลโก้เนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้นะสามารถรองรับน้ำมันได้ถึง E85 ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะอยู่ภายในของตัวรถนะคะโลโก้ที่กระจกนะคะเดิมๆอยู่ครบทุกบานนะคะสามารถดูได้เลยนะว่าโลโก้ของเรานะมีทุกบานนะโลโก้ Honda แบบนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะให้ส่องนะสันของตัวรถนะเส้นเป็นแนวตรง นะเดี๋ยวอ้ำพาชมนะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันก่อนนะคะ สำหรับนะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะเราสามารถนะเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะได้จากตัวรีโมทด้วย นะสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะให้ดูกันนิดนึงนะว่าคันนี้นะโครงสร้างเดิมๆนะตัวเส้นรีซีทนะตัวสันมุมรอยพับตะเข็บต่างๆเนี่ยนะคะเดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะรอยเม็ดอาร์คโรงงานนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะรถเดิมรถบ้านนะคันนี้ในส่วนของตะเข็บรอยเม็ดอาร์คนะลูกค้าสามารถดูได้เลยนะรถของเราทุกคันนะการันตีในส่วนของโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ สำหรับนะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะก็ มีขนาดใหญ่นะ สำหรับนะในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็สภาพเดิมๆนะในส่วนของตัวกำมะหยี่ต่างๆนะก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะคันนี้ไม่ได้มีริ้วรอยนะต้องเรียกว่ารักษาสภาพมาค่อนข้างดีเลยนะในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะก็อยู่ครบนะสภาพใหม่นะตัวยางอะไหล่นะมีให้ เครื่องมือต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วน มาส่องในส่วนของตัวซีลนะคะที่เป็นซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะซีลก็เดิมๆนะคะลูกค้าสีไข่ไก่แบบนี้นะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะอาจจะมีคราบนะสกปรกเลอะเทอะบ้างนะแต่ว่าคันนี้ นะสภาพโครงสร้างเนี่ยเดิมๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ สำหรับนะคะส่วนภายในนะของตัวรถ นะตัวของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะสีเบจแบบนี้นะเป็นลวดลายดิจิตอลนะคะ สภาพของเบาะนะเป็นเบาะเดิมๆโรงงานนะก็ถือว่าสะอาดสะอ้านเลยนะคะเป็นสีเบจแบบนี้นะ ที่ส่วนของแผงประตูด้านข้างนะตัววัสดุก็จะเป็นผ้าบุนิ่มเช่นเดียวกันนะในส่วนของผ้าเนี่ยนะไม่มีรอยขาดนะคะแล้วก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยด้วยนะในส่วนของพลาสติกขึ้นรูปต่างๆนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ นี่แบบนี้เลยนะส่องนะในส่วนของตัวโครงสร้างซอกประตูกันนิดนึงนะตัวของเส้นรีซีทต่างๆนะคะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกถอดถูกไขนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้ ส่วนของเบาะนะรอยยับรอยย่นเนี่ยต้องถือว่าน้อยมากนะคันนี้เบาะเป็น ISOFIX นะเป็นเบาะแท้โรงงานนะเบาะสวยมากนะคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าตัวผ้าขาดให้เห็นเลยนะตะเข็บนี่อยู่ตึงๆเหมือนเดิมเลยนะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำให้นะเบาะผ้านะดีนะเพราะว่านั่งสบายนะนุ่มแล้วก็ไม่อมความร้อนด้วยนะสำหรับคันนี้นะใครที่มองหานะ Honda Civic โฉมนี้อยู่นะคะตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะ เข้ามานานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะลูกค้าอยากจะให้มาดูรถกันนะหรือว่ารีบจับจองกันนิดนึงนะคันนี้ สำหรับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะคะตัววัสดุ นะคะที่เป็นผ้าบุนิ่มแบบนี้ นะคะก็เรียบร้อยอยู่ในสภาพดีนะคะ ตัวของการทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการทำความสะอาดให้ นะตัวริ้วรอยเนี่ยต้องถือว่าน้อยค่อนข้างน้อยนะคะมีบ้างตรงมือจับแบบนี้นะแต่ว่าเป็นรอยเหมือนกับ ถูกขูดไปบ้างนะจากการใช้งานนะคะแต่ว่าเป็นการจับแบบนี้นะคะมันก็เลย ตามอายุการใช้งานนะคะในส่วนของกระจกนะเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกต่างๆมีให้ครบนะคะกระจกมองข้างล็อกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า นะในส่วนของ ซอกประตูต่างๆนะก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสภาพดีเลยนะคะคันนี้ต้องบอกว่าเดิมจริงๆนะคะ หัวน็อตไม่มีการถูกถอดถูกไขนะคะลูกค้าสภาพของตัวเบาะก็เช่นเดียวกันนะเบาะหน้าก็ต้องถือว่ารอยย่นเนี่ยน้อยนะถึงจะเป็นเบาะผ้านะแต่ว่า ตัวรอยของการใช้งานเนี่ยถูกรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า นะ Civic FB นะตัวของคอนโซลเนี่ยทำออกมาให้เอียงเข้าหากับคนขับนะเพื่อสะดวกสบายนะคะในการขับขี่นะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถกันนิดนึงนะคันนี้ มาดูเลขไมล์กันนะเลขไมล์เป็นไมล์แท้นะคะลูกค้า นี่ตัวหน้าจอนะคะที่อยู่ด้านบนเนี่ยมองง่ายมากนะสำหรับ Honda Civic นะต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ออกแบบมาได้แบบ ทันสมัยจริงๆนะคะตัวของมาด้านบนนะคะจอแสดงผลการขับขี่ด้านบนเนี่ยจะเป็นดิจิตอลหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสีด้วยนะคะลูกค้ามองง่ายมากๆนะอยู่ในระดับสายตาเราพอดีเลยนะคะสำหรับนะในส่วนของจอด้านล่างนะก็จะเป็น รอบเครื่องนะรอบความเร็วของเครื่อง นะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะก็จะเอนเข้าหาตัวผู้ขับขี่เลยนะคะตัวนี้แล้วก็หน้าจอแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะเพราะว่าประตูเปิดอยู่มันแจ้งเตือนนะคะนี่ จอแสดงผลการขับขี่นะคะมองง่ายมากๆนะสำหรับ Honda Civic นะแล้วก็อยู่ในระยะที่ระดับสายตาพอดีด้วย นะเครื่องเสียงต่างๆนะก็จะแสดงผลที่หน้าจอด้านบนเช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูกันนิดนึงนะ พวงมาลัยนะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้า นะพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็หน้าจอแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะวันนี้ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะ อาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนบ้างนะในสำหรับนะในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะคันนี้นะจะเป็นระบบแมนนวลนะคะมือปรับหมุนแบบนี้นะตัวของระดับความเย็นนะแล้วก็ตัวพัดลมต่างๆนะจะอยู่ถัดลงมาซึ่งก็หันเอนเข้ามาหาตัวผู้ขับขี่เช่นเดียวกันนะก็ทำให้ แทบจะไม่ต้องละสายตาไปมองในส่วนของเครื่องเสียงนะคะแล้วก็เครื่องปรับอากาศนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้นิดนึงเหมือนจะมืดๆถัดลงมาที่ด้านล่างนะจะมีในส่วนของ power outlet นะแล้วก็ช่องเสียบ AUX ให้นะนี้เชื่อมต่อนะตัวของ มือถือได้นะต้องบอกว่าคันนี้นะเจ้าของเดิมเนี่ยรักษาสภาพมาค่อนข้างดีเลยนะสังเกตนะในส่วนของคอนโซลต่างๆนะคะไม่มีริ้วรอยนะของการขีดข่วนเลยนะคะคันนี้สวยจริงๆนะ เลขไมล์นะอยู่ที่ เดี๋ยวขออนุญาตดู เลขไมล์จะอยู่ที่ 112,771 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าต้องบอกว่าเลขไมล์เนี่ยถือว่าใช้มาค่อนข้างน้อยนะคะสำหรับรถปี 13 นะจุด2014 นะคะในส่วนของช่องวางของนะด้านหน้าของคอนโซลเกียร์เนี่ยก็มีให้นะตรงนี้วางโทรศัพท์มือถือนะน่าจะพอดีกับตัวของโทรศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะคันนี้มือจับตัวเบรกมือนะคะก็ จับถนัดมือนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ วางมือได้สบายเลยนะคะลูกค้า สำหรับในส่วนของ ช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของนะมีตัวฝาปิดให้ด้วยนะแบบนี้ นะถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้ได้นะสำหรับในส่วนของพนักวางแขนนะต้องบอกว่าคันนี้นะเป็นเบาะผ้า นะตัวพนักวางแขนก็เป็นผ้าเช่นเดียวกันนะแล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างดีนะดูนะว่า ไม่ค่อยมีร่องรอยของการถลอกจากการใช้งานสักเท่าไหร่นะตัวผ้านะอยู่ในสภาพเรียบร้อยเลยนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีปุ่ม Econ Mode ให้แบบนี้นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านนะคะ Civic นี่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะตัวของกระจกนะทำให้เรามองได้กว้างขึ้นนะมีตัวของกระจกบานเล็กนะเพื่อป้องกันมุมอับสายตานะจากเสา A แบบนี้ด้วยนะจะมีกระจกที่ตรงนี้ด้วยนะซึ่งทำให้เราเนี่ยมองเห็นนะภายนอกรถได้ ง่ายขึ้นนะแล้วก็มุมมองเนี่ยนะค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับในส่วนของ Honda Civic น่าใช้งานจริงๆนะมาดูนะในส่วนของเพดานด้านบนกันบ้างนะตัวเพดานเนี่ยนะเป็นเพดานผ้านะ ผ้าบุนิ่มด้วยนะแล้วก็ตัวของผ้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะแม้กระทั่งนะรอยอักขระรอยลงยันต์ต่างๆเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะคันนี้สะอาดสะอ้านจริงๆนะให้ดูนะ สวยๆแบบนี้นะสภาพดีจริงๆนะคะคันนี้ 399,000 บาทเท่านั้นนะ Honda Civic FB สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะเดี๋ยวเราพาไปชมนะในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ มาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะให้ดูที่ฝากระโปรงกันก่อนนะว่าหัวน็อตคันนี้นะไม่เคยถูกถอดถูกไขนะฝากระโปรงเดิมๆนะซีลเหรียญบาทโรงงานนะยังอยู่ นะสติกเกอร์ต่างๆนะอยู่ในตำแหน่งเดิมๆครบถ้วนนะรูนะเป็นรูกลมนะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะตัวซีลนะอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะรอยเม็ดอาร์คนะคะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะอยู่ครบถ้วนนะหัวน็อตทั้งซ้ายและขวานะไม่มีการถอดไม่มีการไข นะสำหรับในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์คนะซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะห้องเครื่องยนต์นะรอยสีมาร์คโรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะสีมาร์คโรงงานเห็นชัดเลยนะคันนี้นะเพราะว่าต้องถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้นะห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะคะก็ลูกค้าท่านใดนะที่มองหารุ่นนี้นะ Civic FB นะ 1.8S นะคะปี 2013 นะจดใช้งานในปี 2014 นะคะรีบโทรมาสอบถามรีบจับจองกันนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้มีอยู่เพียงแค่คันเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0888947474 อั้มเพชรยนต์นะคะยินดีให้บริการนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั้มรถมือสองเกรด A กันด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสวยๆรถเข้าใหม่นะของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ